โจทย์ปัญหาเศษส่วนเนี่ยจะไม่ยากอีกต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนเข้าใจการเรียนแบบนี้ค่ะ ซึ่งข้อนี้ครูนุ๊กจะวาดรูปให้ทุกคนดูด้วยนะ เขาบอกว่ามีแอปเปิลเนี่ยห้าสิบผล นี่ครูนุ๊กวาดให้ทุกคนเลยนี่นะ มีแอปเปิลอยู่ห้าสิบผลนะคะ วันแรกเนี่ยขายไปได้สองส่วนห้าของแอปเปิลที่มีอยู่ วันที่สองนะขายไปหนึ่งส่วนสามของแอปเปิลที่เหลือจากที่ขายวันแรก ถามว่าแอปเปิลเนี่ยที่ขายไม่ได้เนี่ยเหลืออีกกี่ผลนะคะ งั้นเราต้องรู้ก่อนถูกไหมว่าวันแรกเนี่ยขายแอปเปิลได้กี่ผล แล้ววันที่สองเนี่ยขายแอปเปิลได้กี่ผล พอเรารู้จำนวนวันแรกที่ขายได้ วันที่สองที่ขายได้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วถูกปะว่าเหลือแอปเปิลอีกกี่ผลที่ขายไม่ได้ งั้นเดี๋ยวครูนุ๊กขอคิดก่อนละกันนะว่า วันแรกเนี่ยเขาขายแอปเปิลได้กี่ผล ข้อนี้เขาบอกว่าขายไปสองส่วนห้าของแอปเปิลที่มีอยู่ แอปเปิลที่มีอยู่เนี่ยมีกี่ผลเอ่ย มีห้าสิบผลเนาะสองส่วนห้าของแอปเปิลที่มีอยู่หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องแบ่งแอปเปิลห้าสิบผลเนี่ยนะออกเป็นห้าส่วนนั่นเอง แล้วแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นแต่ละส่วนเนี่ยจะเท่ากับกี่ผลเอ่ย เราก็แค่เอาห้าไปหารห้าสิบเนาะ จะได้เป็นสิบ ดังนั้นแต่ละส่วนเนี่ยจะมีแอปเปิลอยู่สิบผล ครูนุ๊กแบ่งให้ทุกคนเลยนะ ทุกคนจะเห็นว่าได้ห้าส่วนพอดีเลยเนาะ จากนั้นไอ้เลขสองตัวนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราขายแอปเปิลได้ไปสองส่วนนั่นเอง อ่า ทีนี้เราไปดูเลยว่าสองส่วนนี้เท่ากับกี่ผล หนึ่งส่วนเท่ากับสิบผล สองส่วนเท่ากับกี่ผลคะ ก็คือยี่สิบ ถูกไหม ดังนั้นตรงนี้นะคือจำนวนแอปเปิลที่ขายได้นะคะ ก็คือขายไปได้ยี่สิบผลนั่นเอง อันนี้ได้จำนวนที่ขายในวันแรกแล้วนะ ทีนี้เรามาดูวันที่สองบ้าง วันที่สองเนี่ยขายได้ไปหนึ่งส่วนสามของแอปเปิลที่เหลือจากที่ขายวันแรก เราก็ไปดูก่อนละกันเนาะ แอปเปิลที่เหลือจากวันแรกเนี่ยเหลือกี่ผลคะ เหลืออยู่สามสิบผลถูกปะอ่ะจากนั้นทำยังไงต่อ เราก็ต้องแบ่งสามสิบผลนี้ออกเป็นสามส่วน ไอ้ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็นจำนวนที่เราต้องแบ่งนะคะ เราต้องแบ่งสามสิบผลนี้ออกเป็นสามส่วน แล้วแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันด้วยนะ แล้วพอดีว่ามันแบ่งออกเป็นสามส่วนพอดีเลยเนาะ เราก็ไม่ต้องแบ่งเพิ่มนะคะ พอดีว่ามันแบ่งไปแล้วเนาะตอนแรก จากนั้นขายไปกี่ส่วนเอ่ย ขายไปหนึ่งส่วนถูกไหมตรงนี้คือขายไปหนึ่งส่วนคือตรงนี้ ก็คือขายไปสิบผลนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าวันที่สองเนี่ยขายไปกี่ผล ก็คือสิบผลนั่นเอง ดังนั้นจะเหลือแอปเปิลที่ขายไม่ได้อีกกี่ผลเอ่ย จะนับตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม มันก็คือมียี่สิบผล ถูกปะ ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลย หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือขายได้ไปสามสิบผล ถูกปะ มีห้าสิบผล ขายได้สามสิบ ดังนั้นจะขายไม่ได้อีกกี่ผลคะ ก็คือยี่สิบ ก็ตอบข้อขอไข่เท่ากันประมาณนี้นะคะ